ชาวบ้านผูกแขนรับขวัญนายสุรศักดิ์หนุ่มแรงงานไทยที่ถูกปล่อยตัวออกมาเรียกขวัญกลับบ้านอย่างอบอุ่น ผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลังจากแรงงานไทยถูกกลุ่มฮามาสปล่อยตัวออกมานะครับเป็นชาวอุดรธานีสองคนก็คือนายวัชระศรีอ้วนอายุสามสิบสองปีชาวอำเภอกุมภวาปีและนายสุรศักดิ์ลำเนาอายุสามสิบปีชาวอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีและได้เดินทางกลับถึงบ้านเกิดตั้งแต่ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านพึ่งตำบลนาไหมอำเภอบ้านดุงซึ่งเป็นบ้านของนายสุรศักดิ์ลำเนาอายุสามสิบสองปีโดยที่บ้านบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักมีอสม คุณหมอจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุงเจ้าหน้าที่เยียวยาจิตใจจากกรมสุขภาพที่แปดมาตรวจสุขภาพและให้กำลังใจนอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่จากจัดหางานจังหวัดมาแจ้งสิทธิประโยชน์ให้กับนายสุรศักดิ์ที่จะได้รับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเป็นเงินเยียวยาที่ทางกรมการจัดหางานเยียวยากับแรงงานไทยที่ไปทำงานต่างประเทศและกลับมาประเทศไทย จากนั้นชาวบ้านได้ร่วมกันผูกฝ้ายสีขาวเพื่อเป็นการรับขวัญนายสุรศักดิ์ที่เดินทางมาอยู่บ้านเป็นประเพณีอีสานที่หากมีใครในหมู่บ้านไปทำงานแล้วกลับมาบ้านก็จะมีการผูกแขนรับขวัญเพื่อให้ขวัญมาอยู่เย่าอยู่เรือนนายสุรศักดิ์กล่าวสั้นๆว่าดีใจที่ได้กลับมาบ้านนานกว่าหนึ่งปีส่วนเรื่องที่ถูกถูกจับเป็นตัวประกันผมขอไม่พูดถึงนอกจากนี้ไป ผมคงอยู่กับพ่อกับแม่คงไม่กลับไปทำงานอีกแล้วและจะหางานทำแถวบ้านหรืออาจจะทำงานเป็นเกษตรกรก็ได้
ครับผม
อา
อ้ายแม่เพิ่นอ้ายพ่อเพิ่นน้องพ่อ
ๆคุณพ่อคุณแม่
ครับผม
อืมช่วงนี้
พอแล้วครับผม
ช่วงนี้ก็พักผ่อนก่อน
ครับผม
อืมโอเค
ครับผม
รู้สึกจั่งใดที่ลูกชายกลับมาฮอดบ้าน
ก็รู้สึกดีใจ
อืม
ที่ลูกชายได้กลับมา
อืม
นำมาตลอดทั้งชีวิตเนาะ
อืมๆๆ
จนว่าลูกได้มาเนี่ยล่ะ
ครับ
แต่ก่อนก็นำนำมาตลอดเพียงแต่แค่ว่ามันเป็นความลับของราชการเพิ่นบ่ให้เปิดเผย
อืมๆ อืมๆ
ก็รู้ว่าลูกยังมีชีวิตตลอดอยู่
ครับ
บ่เคยคิดว่าลูกเสียชีวิตจักเทื่อ
อืม ไปเห็นลูกตอนแรกที่อยู่อิสราเอลเฮ็ดจั่งใดกับลูก
กอด
กอดไห้
เขากอดกัน แต่บ่ถึงกับไห้เพราะว่า
อืม
น้ำตามันก็หงในอยู่